พูดกับพี่สิครับหันมาพูดกับพี่สิ
เออคำเตือนเอ่อคลิปวิดีโออาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมล่อแหลม ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน น้องๆหนูๆอย่าเลียนแบบนะจ๊ะ
เออสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับ
ครับ
ผมนะครับปลื้มนะครับ
ผมฟิลครับ
วันนี้เดี๋ยวพามาเยะ ไม่ใช่พามาเยี่ยมเยียน
พาไปไหนอะ
อะไรนะ
ไปไหนเราจะไปไหน
มาฟินมาฟินวันนี้พามาฟิน มาฟิน
ร้านร้านชิลเหรอ
ร้านชิลร้านแบบใสๆวัยรุ่นวัยรุ่นชอบ
เอาดี
มีสาวๆ พี อาร์ น่ารักน่ารักเดี๋ยวเรามาเปิดวาร์ปดูว่าแต่ละคนเนี่ย Oh my god อ่ะกลับเข้าเรื่องกับวันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูกันว่าสาวๆร้านนี้จะแบบสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ที่เขาบอกเธอคุณไม่กับเขาก่อนจะทำที่แบดไปถึงกระดูกทำงานสาวเอาเข้ามาจูแม้เธออาจจะพูดถูก โอเคครับก็ตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วครับชื่อร้านว่าอะไรคุณฟิล
ๆมาฟินมาฟิน
อ่าอะไรเขาเรียกมาทำการบ้านอะไรสัตว์
มาฟินนะมาฟิน
มาฟินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะฟินขนาดไหนเดี๋ยวจำเข้าไปดูแต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลย
มาชิลใช่ไหม
มาชิลไม่มี พี อาร์ ไม่มีอะไรเลย
โอเค
อ่าปิดรายการก่อน
แค่มอง แต่เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉัน อยู่เรื่อยมากับ
กูว่าคือถ้าเป็นรายการอื่นเขาจะแบบรีวิวอาหารนู่นนี่นั่นแต่หิวมากไอ้สัตว์
แล้วนี่มากินข้าวใช่ไหม
กินข้าวก่อนนะครับ ระหว่างรอน้องๆ setting กันเดี๋ยว
น้องไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนบอกมาชิลไง
น้องๆ พี อาร์ สวยๆที่ผมได้คัดมาให้คุณผมคัดมาเลยสองคนแบบแจ่มๆบึ้มๆแบบปี๊บปี๊บลุกวาวแล้วใจแข็งแน่นอนเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วกันครับก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ
เอาดี โอเค หิวแล้ว อะไรอ่ะกินอะไร
กินน้องเขา พักกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเปิด อี พี มาเจอสาวสวยแน่นอน
สนับสนุนโดย Joker ที เอช สิบเอ็ด เว็บไซต์เกมออนไลน์ เล่นง่ายได้จริง สนใจ แอดเลยที่ แอท โจ๊กเกอร์ ที เอช สิบเอ็ด อย่าลืมมีแอดด้วยนะ
One, two, three, one, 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 two, three, one, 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 two, three.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะพามานั่งชิลแต่ว่าไม่ได้นั่งชิลธรรมดา เรามีสาวสวยสุดเซ็กซี่นะครับ เริ่มที่น้องนี้น้องชื่ออะไร
น้องฟิลครับแม่ไม่ใช่นี่นี่น้องคนนี้
อาถามน้องเขาก่อน
ชื่อแคตตี้ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
แคตตี้
ไม่ได้ยินเลยฟิว
แคตตี้
โอ
โอ้ยชื่นใจ
้ อะไรนะ
พี่ขนลุกอะ
ชื่นใจ
ชื่นใจแล้วแล้วชื่ออะไรครับ
ใจ
ชื่อบุ้งค่ะ
ชื่อผักบุ้งชื่อน่ากินจังเลย
ผักบุ้ง อยากเป็นเต่าเลยอ่ะ
อะไรนะ
อยากเป็นเต่า
แม่อยากเป็นคนเนี่ยชื่อผักบุ้งอะไรครับ
อ๋อ
อายุเท่าไหร่เลยครับ
อายุยี่สิบสี่
อายุยี่สิบสี่
เท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบห้าค่ะ
เออถามก่อนเลย
อายุ
คิดว่าตัวเองสวยตรงไหน น่ารักตรงไหน สิ่งที่แบบเรา proud ภูมิใจในตัวเรา มันไม่ค่อยเห็นหน้าน้องนะฟิลต้องขยับมาใกล้ๆน้องผัก
สวยทั้งหน้าเลยอ่ะโอ้ยขอโทษครับขอโทษขอโทษครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออมีจับมงจับมือ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไวเลสล่วง
มือไม้ มือไม้สั่นเลยกู
มือมืออยู่ดีๆมืออยู่ดีๆดิอ่าคิดว่าตัวเองสวยตรงไหนมากที่สุด
เอ้ย
ตรงตาแล้วกันค่ะ
ตะใช่กับปาก
ใช่
ปากน่ารักดี
รู้เลยว่าตาหวาน
ก็มองตาอยู่
เฮ้ย เหรอครับ แล้วแล้วผักบุ้งคิดว่าส่วนไหนที่แบบ proud ที่สุดภูมิใจในตัวเองที่สุดเลย
เอาเป็นนิสัยค่ะนิสัยเป็นคนขี้เล่น
อ่ะมันมีคำถามนี้ต้องถามทุกร้าน
อ่า
ถามน้องสองคนว่าอ่าเริ่มจากแพตตี้ก่อนก็คือเราจะถามสัดส่วนของน้องทุกคนเลยที่เราจะเอามาอยู่แล้ว
คือตอนบีบ
มันเป็นกติกาเป็นกติกาของของรายการนี้
ตอนบีบไม่มีนะเฮียหน้างานมาเลย
ขอทราบสัดส่วนของน้องเลย
สัดส่วนของน้องครับ
สามสี่ยี่สิบหกสามสิบสามค่ะ
คิดคุณคิดว่าไงครับ
ไม่รู้ครับก็ไม่รู้มันมันก็ดีนะโอเคแล้ว
หรอผมไม่ค่อยมีความรู้อ่ะ
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าปกติของผู้หญิงมันสัดส่วนเท่าไหร่ไง
ใช่ไหมเออแล้วเราล่ะเราสัดส่วนเท่าไหร่
หน้าอกสามสิบสามเอวยี่สิบเจ็ดสะโพกสามห้าเป็นคนสะโพก
อ๋อ
สะโพกใหญ่
อ๋อแต่พวกผู้หญิงนี่สามห้าคือใหญ่ใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณล่ะคุณเป็นน้องผู้หญิงไงคุณถามปะ
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย
หยอกหยอกหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เออ
อ่าแล้วถามหน่อยสเปคผู้ชายเลยครับที่แบบจะเข้ามาจีบ
เออใช่ใช่ใช่
อ่าหนูชอบผู้ชายขี้เล่นอ่ะ
พี่เลยตลกมาก
ชอบแนวแบบดูอบอุ่นนิดนึง
นี่อบอุ่นไหมก่อนกันหน่อยอบอุ่นไหมอบอุ่นไหมก่อนหน่อยเอานะอบอุ่นอบอุ่น
โอ้ย
นี่อบอุ่นพอไหมฮะ อ่าเขินเขินแหละดูออกชอบคนอุ่นๆนะแบบว่าหน้าตาเกี่ยวไหมครับ
สดชื่น
ไม่ไม่ค่อยมีสเปคเท่าไหร่คือแบบคุยแล้วใช่ก็
ชอบผู้ชายตลกไหม
ได้ค่ะแต่ไม่ไม่ไม่เยอะ
จริงเหรอ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บถามปั๊บปั๊บปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
เหมือนเหมือน
อ่านี่ได้ว่าเวนี้
โอเค
ได้
อ่า
อ่า
เหมือนประมาณว่ารู้กาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าไม่รู้ส่วนตัวหนูคือถ้าคุยเรื่อยๆใช่ก็คือใช่อ่ะหน้าตาไม่เกี่ยว
ได้ อ้าวเหรอใส่หมดไหม
ใส่เดี่ยวได้หมดอ่ะ ใส่เดี่ยวได้หมดเลยนะครับไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดเลย
หมดเลย
หนูจะแปลกหนูหนูไม่ค่อยชอบผู้ชายหน้าตาดี
อ่าอ่าอ่า อ่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้จบแล้วเราหมดสิทธิ์แล้วเรา
อ่าโอเคโอเคผักบุ้งได้ละตี้แล้วกันสเปคเรา
ชอบผู้ชายสูง
โอ้ย
เฮ้ยได้อยู่
ยืนเลย
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าชอบผู้ชายสูงแล้วไงต่อ
แล้วก็จัดฟัน
อ้าวเรียบร้อย
จัดฟัน เรียบร้อย
มัน
อ่าจัดฟัน
อะไรอีกอะไรอีก
อะไรอีก
จมูกโด่งไหมอ่ะ
ใส่เสื้อขาวค่ะ
อ่า ขอเชิญคู่สร้างคู่สมเข้าเข้าห้องเรืออันนี้ดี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 ก็คือชอบสูง
ชอบสูง
ขาว
ไม่ไม่ขาวชอบผู้ชายผิว
อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
โชคชายผิวเข้ม
ผิวเข้ม
ตากแดดเยอะ
ชอบผู้ชายหน้าไทยๆอะค่ะ
โอ้โหเอ็ดเวิร์ด พักก่อน
ใช่
สเปคก็คงจะแตกต่างออกไปแหละถามจริงนะถามจริงนะ
เออ
เกลียดผู้ชายแบบไหนมากที่สุดแพตตี้ก่อน
เกลียดผู้ชายเจ้าชู้
เจ้าปะล่ะ
เฮ้ย
ยอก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 
ถามที่ทางก็ไปสอนหลบไปก่อนหลบไปก่อน
ยอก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 
เอออย่าอย่าอย่า
แล้วผักบุ้งเลยครับเกลียดผู้ชายแบบไหนมากที่สุด
ๆหนูจะไม่ชอบผู้ชายโกหกแล้วก็เจ้าชู้ คือมีอะไรก็บอกเลยแบบอยากไปเที่ยวหรือแบบอยากไปนั่นไปนี่บอกตรงๆไม่ต้องแบบโกหกอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายตรงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ชอบผู้ชาย
ปากลับบ้านกับพี่อะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ
เอาน้องบอกชอบผู้ชายตรงๆ
อ๋อ
อยากมีเมียเพิ่มก็บอก
เออพี่อยากมีเมียสองคนเราไปเป็นเมียคนที่สองพี่ได้ปะ
ได้ถ้าหนูโสดอะได้
อ่าเรียบร้อย
อ่า ไม่ดีละ เอางี้รายการอื่นเนี่ยเขาจะถามเขาจะถามน้องๆเยอะรายการนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้น้องถามพี่ดีกว่า
อ่า
อ่าเริ่มที่ แพตตี้ถามพี่ฟิว
อยากอยากรู้อะไร
ถาม
เออเวลามีอะไรกันกับแฟนผู้ชายชอบทำท่าไหนมากที่สุด
เวลาเยสกับแฟน เวลาเยสกับแฟนก็คือชอบท่าไหน
อยากรู้จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำ
ผมนะครับผู้หญิงขึ้นให้ มันเสร็จเร็ว มันเห็นแบบ ตั้งแต่หัวยันหน้าเข้าใจป่ะมันเห็นเห็นทุกอนูอะไรแล้วแบบมันมันจะเสร็จเร็วแล้วเอวมันปุ๊บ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 
เห็นภาพเห็นภาพเห็นภาพเลย
เรียบร้อยแล้วแล้วคุณล่ะ
ผมบอกว่า ถ้าถ้าที่ผู้หญิงหันหลังให้อ่ะ
ข้ามหมา
อ๋อถ้าหมา
อะไรนะ
ถ้าหมา
doggy doggy
โอ้ยท่าหมาก็ท่าหมาดิ
เออมันมันมัน
ทำไม
มันรู้สึกว่าฟินดีอ่ะเป็นผู้ชายนะ
ช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราเล่นเกมกันนิดหน่อยก่อนจากลานะครับชื่อเกมว่าทายน้ำหนักน้องนะครับ ก็คือ
ไม่ใช่ดีกว่านี้เหรอ
ชื่อเกมนะเพราะไม่รู้ตั้งอะไรนะครับก็คือว่าเดี๋ยวกูอ่ะจะให้น้องเขานั่งตักเบิงแล้วน้องจะนั่งตักกูแล้วมาทายว่าสองเนี้ยหนักเท่าไหร่
อ่า
ก็นั่งนั่งทุกคนเลยนะสลับกันใครทายใกล้เคียงที่สุดถือว่าผู้ชนะแล้วผู้ชนะเนี่ยจะได้แบบกินเฟรนช์ฟรายกับน้องแต่ว่ากินกินเข้าไปใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มจากมึงก่อนให้แพตตี้นั่งตักฟิลก่อน
เออ
อ่า จะได้รู้ว่าแบบได้รู้ว่าหนักเท่าไหร่
โอ้โห
อ่าพอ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 
เฮ้ยร้องเพลงไม่ได้เต็มตัวเลย
อะไรนะเต็มตัวเต็มตัว
ไม่ไม่
อ่า
พี่ตัวน้องลอยแล้วเนี่ย
อ่าโอเค
อ่าอ่าในใจนะตอนแรกในใจแล้วบุ้งกี่อ่ะบุ้งไม่ใช่บุ้งกี่
เมื่อกี้คือใครครับใครครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ผักบุ้งผักบุ้ง
โอ้
อ่ะลง
รู้เลยอันนี้รู้เลยอ่ะ
อ่า
อันนี้รู้เลยอันนี้รู้เลย
อะไรอ่ะ
มึงทายเท่าไหร่
หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ทายก่อนนะยังไม่ต้องเฉลยนะ
ใครใครนี่ก่อนนะ
ทายนี้ก่อน
สี่สิบสอง
โอ้ยพี่
แพตตี้อยู่ที่สี่สิบสองกิโล
ข้ามมาดิ
ผักบุ้งล่ะ
ห้าสิบสอง
โอ้
ตูดมันใหญ่อะหน้า
เออ
คนสะโพก
สิบกิโลนะครับเดี๋ยวของผมไม่เป็นไรผมทายได้เลย
อ่ะ เอานั่งให้น้องนั่งดิ
ไม่ไม่ผมทายได้เลยผมไม่อยาก
มึงเก่งนะเนี่ยเหรอ
ไม่อยากแปดเปื้อนบนดินเราเล่นเราเล่นผมรู้สึกว่าไม่ดีกว่า
เขาเขาเขาช่างมาเยอะ
อ่าผมผ่านไปมาเยอะละ
อ่า
อย่างเราเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
เขาจะถ่ายอยู่เขาจะถ่ายอยู่
มึงมึงเท่าไหร่นะสี่สิบสองใช่ไหม
ให้ให้เขาถ่ายก่อน
สี่สามแล้วกัน
อ่า
สี่สาม
ไม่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 
เฮ้ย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 โกงโกงไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้แล้วไม่เอาไม่ได้แล้วไม่
สี่สามสี่เจ็ด
อ่า
ใครใกล้เคียงสุดนะเท่าไหร่
สี่สิบหก
อ่าใกล้เคียงสุด
ทำไมเบาจังวะ
กูใกล้เคียงสุด
พี่ยังไง
กูใกล้เคียงสุด
อ๋อแต่อันหนูสูงเหรอหนูห้าสิบเอ็ด
เฮ้ยนี่ก็เฮียสุดกว่าสองอ่าเสมอ
ห้าสองห้าเอ็ดไม่ใช่ห้าสองห้าเอ็ดคือกิโลเดียว
เออ
อันนี้เท่าไหร่
สี่สิบหก
เนี่ยอันนี้กูใกล้กว่ากูชนะกูชนะดิกูใกล้สุดถูกป่ะ
อ่าเสมอ
เขาอยากชนะเขาชนะหน่อย
กูใกล้
เหมือนเขาอยากชนะ
กูใกล้สุดไงกูขายไงกู
ไอ้เหี้ยมันนี่ชอบชอบมัน มันอยาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งดอกเขา
ไม่ใช่อันนี้ใกล้สุดไง
เอาดูออกแล้วดูออกแล้ว
กิโล หนึ่งกิโล
เอาไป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 
ไหนเอาชิ้นไหนเลือกเองเลือกเองได้ไหมเลือกเองได้ไหม
กูเลือกให้ มึงนี่แหละ
หรือว่าให้น้องเลือกเปล่าให้น้องเลือกให้ดิ
กูเลือกให้ไม่กูเลือกให้
โอ้ยมันใหญ่ใหญ่
อ่า เอาก็กัดเข้ามาใกล้ไง
เออไก่ไก่ไก่
กัดเข้ามาใกล้ไงเออ อ่า
อันนี้อันนี้ใครกินอ่ะ
ก็กินด้วยกันไง ดีดีดิ อ่าพอพอพอโอ้เดี๋ยวเราออกอากาศไม่ได้
เฮ้ย
เออเออ โอเคครับสำหรับเทปนี้ไม่มีอะไรก็คือพามารู้จักสาวสวยนะครับ ยินดีครับนะครับที่แบบได้สนุกอะไรกันนะครับกับน้องผักบุ้ง
และน้อง
แคตตี้
ครับผม
บอกหน่อยครับว่าร้านเรามีอะไรดีทำไมถึงควรต้องมาครับ
ดนตรีอาหารอร่อย ดนตรีเพราะแล้วก็สาวสวยนะคะ
อ่ะ
สวยจริงครับรับประกัน
แล้วเราล่ะ
อ่า โอ้เขาพูดหมดแล้วอะ
พูดสิคะขัดมาพูดพูดสิ
อ่ะละ รับรองพี่อ่าลูกค้าลองมาแล้วจะติดใจแน่นอนค่ะ
ใช่
น้อง entertain ดีทุกคนนะคะ
ใช่ <laughs> จะสิ่งละนะครับรับรองว่ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมอยากได้วาร์ป ขอเอ่อขอขอไอจีแล้วกันเนาะ
ไอจีแล้วกันหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ให้ได้
อ่า อะไรได้ที่สะดวกให้
เอาเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
คุณหนูแคตตี้ค่ะ
โอ้ยคุณหนู
อย่า
K U N N U U
พี่อยาก จริงเหรอคะ
อย่าเป็นคุณชายเลยอ่ะอย่าเป็นคุณชายเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
หัวหัวหัว
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าแล้วเราล่ะวาร์ปเรา
ของหนูอ่าปุษยาค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ
แปลภาษาอังกฤษนะครับแต่พี่ว่าไม่ไม่ไม่วาร์ปไหนแล้ววาร์ปไปบ้านพี่อีก
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น รอได้เปล่า
โอเคครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับเทปนี้บอกเลยว่าอาจจะแบบผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเป็นแค่แบบความสนุกนะครับวันหลังอยากไปร้านไหนบอกเราเพราะเราจะ
ไปเหรอ จะไป
จะเหลือที่อะไรล่ะไปเลยครับ
อ๋อไปครับไปไป
เอาปิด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 ไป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 บ๊ายบาย ก็สรุปว่าวันนี้ตาลอย
ค่าเสียหาย
ตาลอย
ค่าเสียหาย
<laughs> ลอยแหละดูออก
ค่าเสียหาย
มีค่าเบียร์ค่าเหล้าแค่ของกินทุกอย่าง everything คือแดกกันอิ่มเลยทั้งตากล้องน้องบิวด้วยแล้วก็
ค่าน้อง
ผมแล้วก็ค่าน้องคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงละพันนะครับกูพูดก่อนแล้วกัน สามจุดเจ็ด ดาวแล้วกันเต็มห้าเต็มห้าดาว
เต็มเต็มห้าดาว สำหรับผมนะครับสามเต็มห้าดาวครับผมว่า
อืมกู
กลาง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 ไม่ไม่หวือหวาแบบว้าวแบบอู้สนุกอะไรเงี้ยอยากให้เราไปร้านไหนก็คอมเมนต์มาเราจะ
กูเยอะกว่านะ อย่าลืมสุดท้ายเลยคือกดแชร์กดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีแรงใจตรงนี้เราทำต่อยากมากว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราทำกันเนี่ยเราออกเองล้วนๆเลยสนใจคนด้วยนะ
โอเค
สำหรับสาวๆคนไหนนะครับอยากติดตามเราเดี๋ยวขึ้น ไอ จี ให้นะฮะติดตามเราได้นะครับโสดครับ
พอแล้วพอแล้วเออ
<laughs> อะไรเหี้ย
งั้นก็ไปแล้วบ๊ายบาย
สนับสนุนโดย Joker ที เอช สิบเอ็ด เว็บไซต์เกมออนไลน์ เล่นง่ายได้จริง สนใจ แอดเลยที่ แอท โจ๊กเกอร์ ที เอช สิบเอ็ด อย่าลืมมีแอดด้วยนะ